นัตสึ ดรากูนิล จอมเวทดราก้อนสเลเยอร์อัคคี ฉายาสลามันเดอร์ ตอนเด็กๆเขาถูกเลี้ยงดูโดยมังกรไฟ อิกนิว นัตสึมีเป้าหมายว่าจะตามหาอิกนิวให้พบอีกครั้ง และยังสามารถใช้เวทปราบมังกรได้ เป็นเวทมนต์ที่เน้นพลังทำลายล้างสูง มีนิสัยตรงไปตรงมา บ้าบิ่น สามารถเรียนรู้สถานการณ์ในการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ถูกกับเกตตั้งแต่สมัยเข้ากิลด์ เข้าใจคำพูดแบบหลักการไม่ค่อยเก่ง แต่มีจุดอ่อนคือการเมายานพาหนะทุกประเภทยกเว้นแฮปปี้กับสิ่งมีชีวิต เพราะแฮปปี้ไม่ใช่ยานพาหนะ และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของลูซี่มากๆ เพราะแต่ก่อนเคยมีความรู้สึกดีๆกับลิซาน่าเมื่อนานมาแล้ว และจะโกรธพวกที่ไม่ใส่ใจในพวกพ้อง นัตสึนั้นมีความเกี่ยวข้องกับเซเลบและอีฟ พอนัตสึทราบว่าอิกนิวอยู่ในร่างของนัตสึก็เลยถามความจริงจากอิกนิว อิกนิวจึงมอบงานให้ไปชิงหนังสืออีฟมาโดยห้ามเปิดอ่าน มาให้อิกนิว และอิกนิวจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง พอแฟร์ถูกมังกรทำลาย ทางอิกนิวก็พ่ายแพ้ให้แก่แอคโนโลเกีย ก่อนตายอิกนิวก็บอกเรื่องมังกรให้นัตสึฟัง หลังจากจบศึกทาทารอส นัตสึก็เสียใจเรื่องอิกนิวยิ่งกว่าใครๆ นัตสึเขียนจดหมายบอกลูซี่ว่าตนได้ชวนแฮปปี้ออกเดินทางไปเพื่อฝึกฝน จะกลับมาในอีก1 ปี ซึ่งระหว่างทางได้เจอกิลดัสที่ออกเดินทางมา แล้วก็นั่งคุยกัน จากนั้นก็ลาจาก ความจริงแล้วนัตสึคือน้องชายแท้ๆของเซเลบ แต่ก็มาเสียชีวิตก่อนในวัยเด็กหลังจากเกิดมาเพียงไม่กี่ปี เซเลบได้รักษาร่างกายของนัตสึมาโดยตลอด โดยนำศพของนัตสึไปสร้างอีเทเรียมที่แข็งแกร่งที่สุด มีนามว่าอีฟอีเทเรียมนัตสึดากุนิว จนคืนชีพสำเร็จ แต่ร่างของนัตสึนั้นถูกแยกออกมาจากหนังสือของอีฟ ซึ่งคนที่รู้มีเพียงแค่อิกนิวกับเซเลบ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บวิกิมีเดีย